จากเป็นคนที่ไม่เฉยชา ผ่านคืนผ่านวันและเวลา ไม่ต้องการจะเวียนหัวหาเรื่องใส่ตัว โว้โว้ จบมานานจะเคยรักใคร เจอมาจากไปฉันเป็นตัวคนเดียวเหงาแป๊บเดียวก็กลับไป โว้โว้ เพื่อคนที่แข็งแรงฟ้าเลยแกล้งเจอเธอดู การลองของแก้เซ็งใจจำจำตัวรับแบบ Loving you too much so much very much right now ไม่รู้ว่าเจอเธอทำไมถึงยาว ชิวๆได้ไหมรู้ไหมดวงใจฉันปลิว รักเธอมากเกินมากไปมาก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 มาย Don't you so ฉันจะตาย I hate to lie อยากจะน้ำตาออกมา เพื่อจะเจอสิ่งที่ฉันกลัว มาจากใจที่เต้นรัวทุกสิ่งซับซ้อนก็ดูสวยแม้ไม่หมดมัว โอ้โห เพื่อคนที่แข็งแรงฟ้าเลยแกล้งเจอเธอดู การลองของแป๊บเดียวใจจนจำตัวรับแบบไม่รู้ Loving you too much so much very much right now ไม่รู้ว่าเจอเธอทำไมถึงยาว ชิวๆได้ไหมรู้ไหมดวงใจฉันปลิว รักเธอมากเกินมากไปมาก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 มาย Don't you so ฉันจะตาย I hate to lie อยากจะน้ำตาออกมา Oh yeah, too much, so much, very much จู่ๆฟ้าฝนเป็นใจเปิดไฟช่องไหนก็เริ่มดูชัด แรกๆก็ดูนางเอกแบบดูวันน่ารักใช่ไหมเลิฟซีนนางเอกทุกหลับวอนผู้กำกับอย่าเพิ่งสัมผัสแอคชั่นจะย้ายไปอยู่บางรัก มันเดิมที่อยู่บางรักบางจาก ทำไมสุขุมวิทก็จะไปอยู่บางจากผิดหวังอย่างต้องพระรองส่วนลองลองลองอะไรจะได้ชนะเธอแล้วทั้งสีชมพูไม่ทำแล้วกลัว Love you too much Loving you too much so much.
Very much right now ไม่รู้ว่าเธอจะถึงยาว ไม่รู้ รักเธอมากเกินมากไป มากมากมาย Don't you so น้ำตา of my eyes.
เดี๋ยวก่อนค่ะขอบคุณคุณทอนนะคะ ขอปรบมือให้คุณทอนด้วยค่ะ ต่อไปคุณทอนจะโดนโรงเรียนเราเรียกมา แสดงบ่อยๆนะคะเพราะรู้สึกว่าอ่ะ
ก็ถ้าผิดพลาดประการใดก็ซ้ำเติมได้ณที่นี้เลยนะคะ
เดี๋ยวคุณทอนยังอยู่กับเรานะคะ ก็ขอบคุณมากนะคะ ขอปรบมือให้กับการแสดงชุดนี้ค่ะ เดี๋ยวขอถามนิดนึงคุณครูเปียกับครูหยางเคยเต้นอย่างนี้มาก่อนไหมคะ
เต้นค่ะแต่ไม่มีเขาเรียกว่ามันไม่มีกำหนดอ่ะเต้นไปเรื่อยๆอ่ะเต้นอยู่
คุณงามความดีที่ทำมา 26 ปีก็คงจะหมดวันนี้แหละค่ะ ไม่เคยเลยนะคะ เห็นแต่เด็กๆมาทำวันนี้ ตอนที่ขับเสภาไม่ตื่นเต้นเลยค่ะ ตอนนี้ตื่นเต้นมาก
โอเคค่ะ
ครั้งแรกในชีวิตค่ะ ก็ถึงว่านะคะผิดพลาดประการใดก็โปรดซ้ำเติมได้ทันทีค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ไม่เคยทำก็ต้องทำนะคะที่นี่ค่ะ โอ้ยแต่น้องกิ๊กนี่ลีลาใช้ได้นะคะ ต่อไปก็